Gold teeth sitting on a dash, she a rock star. Make you
Rockstar มิวสิกวิดีโอที่แฝงด้วยความสู้ของสาวอีสานพลัดถิ่น
เกิดเป็นคนอีสาน
เป็นที่รู้กันดีนะครับว่าลิซ่าเป็นสาวอีสานที่มีเลือดของความเป็นอีสานไหลเวียนอยู่ในกาย ผลงานแรกจากการปลดแอกความเป็นเกาหลีของลิซ่า ลิซ่าก็เลยพยายามที่จะ represent ความเป็นนักสู้ ความเป็นนักล่าเงินวอนของสาวอีสาน ผ่านการใส่ประสบการณ์การต่อสู้ของนักล่าเงินวอนชาวอีสานที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับสาวอีสานที่ต้องการเข้าไปทำงานในเกาหลี ให้เห็นถึงความยากลำบากของการต่อสู้กว่าที่จะมีวันนี้ของเธอ วันนี้กองบรรณาธิการข่าวปดจะมาอธิบายถึงสัญลักษณ์ที่ทางทีมข่าวได้วิเคราะห์ออกมา ซึ่งการตีความนี้จะเป็นในส่วนของความคิดเห็นส่วนตัวของทางทีมกองบรรณาธิการข่าวปด ใครคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ
ถนนมิตรภาพ
มาเริ่มกันที่ฉากแรก ฉากเปิดที่เยาวราช ลิซ่าและผู้กำกับใส่เอาความเป็นอีสานเก่าแก่เข้ามา โดยย้อนไปในสมัยที่นิคมโรงงานยังไม่มี ชาวอีสานที่เข้ามาทำงานในกรุงเทพ ส่วนหนึ่งมักจะไปหางานทำที่เยาวราช จะมีทั้งขับสามล้อ เป็นจับกังแบกหาม หรือในส่วนของผู้หญิงก็จะเป็นลูกจ้างตามร้านค้าต่างๆในเยาวราช ซีนเปิดที่ลิซ่ายืนใต้สปอตไลท์กลางถนนเยาวราชเพียงลำพัง ไม่มีใครบนถนน ก็เหมือนกับการที่จากอีสานมาหางานทำอยู่ในเมืองหลวงเพียงคนเดียว ที่ไม่มีใครให้พึ่งพิง ทั้งเงียบเหงา ทั้งต้องเป็นลูกจ้างเขา ต้องต่อสู้เพียงลำพังเพื่ออีพ่ออีแม่ที่บ้าน ซึ่งก่อนจะจบฉากนี้นะครับ มีป้ายโฆษณาเสี่ยงชุน ซึ่งเป็นเหล้าชนิดหนึ่ง ความหมายที่เราตีความได้ก็คือ ยามที่เหงา อ้างว้าง ก็ได้เสี่ยงชุน ที่เป็นเหล้าราคาถูก ทำให้ช่วยผ่านความยากลำบากนี้ไปได้ บริบทของฉากนี้สามารถเปรียบไปได้ถึงการไปทำงานที่เกาหลีของสาวอีสาน ที่ต้องเปลี่ยนที่อยู่ เปลี่ยนสภาพแวดล้อมด้วยเช่นกัน
เกิดมาเป็นคนอีสานทุกชาติไป
ฉากต่อมาเป็นฉากที่ลิซ่ายืนอยู่ท่ามกลางผู้คนที่ใส่ฮู้ดสีขาว มันเปรียบเสมือนตัวแทนของชาวอีสานด้วยกัน ที่เข้ามาช่วยเหลือ ทั้งเป็นเพื่อนคุย เพื่อนที่ปรึกษา เป็นชุมชนสาวอีสานที่มาทำงานในเกาหลี หรือทำงานในนิคมโรงงานอุตสาหกรรมที่จับกลุ่มกัน ส่วนในเกาหลีจะมีทั้งผีน้อย ทั้งคนที่เข้าไปทำอย่างถูกกฎหมาย อยู่ร่วมกันโดยที่ไม่มีการแบ่งแยก พร้อมที่จะช่วยเหลือกันเสมอ อีกนัยยะหนึ่งที่แฝงไว้ก็คือ ทั้งหมดนั้นมี หนึ่งร้อย คน และเมื่อรวมลิซ่าก็จะเป็น หนึ่งร้อยเอ็ด คน สื่อถึงจังหวัดร้อยเอ็ด ที่เป็นจังหวัดในภาคอีสาน เป็นการเปรียบเปรยว่า คนอีสานยังไงก็ไม่ทิ้งกัน พร้อมอยู่ข้างๆกัน ไม่ว่าจะบุกเบิกไปทำงานที่ไหน จะมีน้ำใจและอาหารอีสานของคนอีสานให้กินกันอยู่เสมอ
ก็มืออีสานออกอ่อนอยู่ฟรีดาวยกรถเครื่องขึ้นลำบอลลื่นลำโพงมาห่อเอาไว้เปิดแกมเหล้าน้ำมู มุ่งหา
ฉากสาวสองที่ยืนอยู่ท่ามกลาง red light มันเป็นสัญลักษณ์ของการคารวะสาวสองที่ทั้งมีงูและไม่มีงู โดยแสงสีแดงที่ฉาบบนใบหน้านั้น สื่อถึงสาวสองที่ทำงานในแวดวงกลางคืน ทั้ง sex worker หรือทำงานตามผับตามบาร์ที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของคนไทย และสาวสองเหล่านี้นั้น ส่วนใหญ่เป็นคนอีสานที่ออกไปทำงานทั้งที่เกาหลี ไต้หวัน ญี่ปุ่น บาเรน มาเลเซีย สิงคโปร์ หรือดูไบ และเป็นส่วนหนึ่งของอารยธรรมคนอีสานที่แพร่กระจายไปครึ่งเอเชีย ไม่ใช่มีอยู่แค่พัทยาหรือป่าตองเพียงอย่างเดียว
อีสานโว้ยอีสานโว้ยอีสาน
ฉากเต้นหน้ารถมอเตอร์ไซค์เป็นการแทรกชีวิตและวิถีของเด็กสาวและกระเทยอีสานที่เต้นหน้าฮ้าน หน้ารถแห่ซึ่งตรงนี้ลิซ่าก็เป็นสาวอีสานจากบุรีรัมย์ซึ่งถือว่าเป็นเมืองหลวงของรถแห่โดยในอดีตที่ผ่านมาลิซ่าก็มักจะนำเอาศิลปวัฒนธรรมของบ้านเกิดไปใส่ในผลงานของตัวเองอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นปราสาทหินพนมรุ้ง ในมิวสิกวิดีโอเพลงลาลิซ่าหรือท่าเต้นเด้าที่วัยรุ่นรถแห่มักจะนำไปเต้นกันให้เห็นอยู่ในปัจจุบันอย่างชินตา ซึ่งท่านี้ลิซ่าก็เคยนำขึ้นไปเต้นในนามของวง Blackpink และเมื่อมีผลงานที่เป็นของตนเองลิซ่าก็ไม่ลืมที่จะนำเอาความเป็นสาวอีสานของตนเองไปใส่ในผลงานอีกครั้ง ซึ่งรถมอเตอร์ไซค์ก็เป็นสิ่งที่แทนรถแห่หรือฮ้านหมอลำ รวมไปถึงฉากมอเตอร์ไซค์ยกล้อในตอนท้ายของฉากนี้ นี่ก็ชัดเลยว่าลิซ่านั้นต้องการจะสื่อถึงการคารวะเหล่าแว้นสก๊อยอีสานจริงๆ ฉากเต้นในห้างเก่าเปรียบเสมือนการอดทนที่ต้องเริ่มต้นชีวิตที่ออกมาจากบ้านที่อีสานของสาวอีสานที่ไปทำงานในนิคมหรือที่เกาหลี โดยจะต้องทนอาศัยในห้องเช่าเก่าๆโทรมๆเพื่อรอวันที่เก็บเงินให้พอค่ามัดจำห้องแล้วย้ายออกไป เปรียบดังดอกทิวลิปที่ถูกฝังไว้ใต้ดิน เพื่อรอวันทะลุแทงดินออกมาผลิบานออกดอกสวยงาม อีกทั้งยังแฝงความหมายว่าหากย้ายไปทำงานในนิคมหรือที่เกาหลี สิ่งที่รออยู่คือความลำบากที่จะต้องพบเจอ และเลือดของสาวอีสานจะไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆ ให้อดทนและสู้เหมือนที่ลิซ่าที่ถึงแม้จะอยู่ในฉากโทรมๆแต่ก็ยังเต้นสู้ไม่ได้อ่อนแรง
กระสอบเข้านาปีพร้อมโลปลาแกะบองปลากระ
ฉากถัดมาที่ต่อเนื่องกับฉากที่แล้วที่เต้นอยู่ในฉากโทรมๆฉากนี้จะเห็นว่าลิซ่าผมยาวและเต้นอยู่ในห้องที่สว่างและสะอาด นั่นแสดงให้เห็นว่าเมื่อการอดทนผลิดอกออกผล สิ่งที่ตามมาก็คือสิ่งที่ดี จะเห็นได้จากลิซ่าย้ายมาเต้นในที่สว่างพร้อมกับภาพลักษณ์ที่เปลี่ยนไปจากลุคอีกี้ในช่วงแรก เริ่มพัฒนาเป็นมาดาม เปรียบเสมือนสาวอีสานที่สู้จนมีฐานะ หรือไม่ก็ได้สามีฝรั่งจนได้เป็นมาดามแต่ถึงแม้จะเป็นมาดามแล้ว ถึงยังไงก็ยังไม่ลืมเลือดอีสาน และฉากถัดมาที่เป็นฉากที่เลียดาวที่ติดฟันนั้น ก็เปรียบเหมือนว่า ดาวคือตัวแทนของปลาร้าที่เป็นดั่งเลือดเนื้อของคนอีสาน ดาวที่ติดฟันก็เหมือนกับมันกลายเป็นอาหารหลักของมาดามอีสาน ที่ทำคอนเทนต์กินอาหารอีสาน ภาพของลิ้นที่เลียฟันที่ติดดาวนั้นก็คือการกินปลาร้าที่อร่อย ซึ่งไม่เคยจะไม่อร่อยเลยสักวัน
อีสานคนอีสาน
โดยรวมแล้ว เอ็ม วี Rockstar ของลิซ่านั้นทำได้ถึงมาก สัมผัสได้ถึงความเป็นอีสานได้ในทุกอนูของ เอ็ม วี ตัวนี้ และดีใจมากๆที่ลิซ่านำเอาความเป็นอีสานไปนำเสนอให้ชาวโลกได้รับรู้ ว่าสาวอีสานนั้นมีดี และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวอีสานทั่วโลกที่กำลังทำงานเพื่อครอบครัวว่าอย่าท้อ ถ้าเมื่อไหร่ที่ท้อให้มองดูลิซ่าเป็นตัวอย่าง ว่าถ้าตั้งใจยังไง สักวันก็ต้องประสบความสำเร็จ กองบรรณาธิการข่าวปดรายงาน
ข้าวเหนียวจำลาบตำส้มเป็นอาหารหลักกินอาหารอีสานทุกวันไม่เบื่อเพราะเป็นคนอีสานเมื่อสงกรานต์วันปีใหม่ก็เมื่ออีสานออกอ่อนอยู่ฟรีดาวยกรถเครื่องขึ้นลำบอลืมลำโพงมาห่อเอาไว้เปิดแกมเหล้าน้ำมู มุ่งหาถนนมิตรภาพเอวพัวสลับบุรีจะไปหาอีพ่ออีแม่ที่อีสาน เกิดวันหยุดก็หอบกระสอบเข้านาปีพร้อมโลปลาแกะบองปลากระดีที่แม่นึ่งเข้าทอดหมูให้นำเอาไว้กินมื้อแลงบ่ลำตะทองเมื่อนิคมมาเหตุงานรอมือนาก็จะเมื่อบ้านที่อีสานอีสานบ้านเฮาอีสานโอ้อีสานโอ้อีสาน